เกมนี้เรามาในอีเวนต์แดนมืดครับผม แดนมืดคลังแสงครับ สำหรับเกมนี้นี่ผมมากับการ์ดฟ้าครับผม การ์ดได้ฟรีครับ ช่วงนี้การ์ดฟ้าแจกฟรีก็หยิบมาเล่นหน่อยครับผม เปิดลิ้นชักรอเลยครับ รอคลังแสงเปิดนะ อีเวนต์แดนมืดแบบนี้นี่เสียงฟ้าผ่าค่อนข้างจะอันตรายครับ บางทีคนมักจะวิ่งไปกับเสียงฟ้าผ่านะ ถ้าไม่ฟังเสียงดีๆนี่มีสิทธิ์โดนเข้าหลังได้ครับ จังหวะฟ้าผ่าแบบนี้นี่มันจะไม่มีแสดงขึ้นเสียงขึ้นมานะ เราต้องฟังเสียงดีๆเท่านั้นครับ วันนี้ใช้เป็น เอ เค สี่เจ็ด ครับผม แต่ว่าใส่เกราะเบามานะ ของในสายโยงนี่ค่อนข้างใช้ได้เลยครับ แถมมีแม็กหกสิบด้วยนะ คลังแสงบอดเปิดประตูเข้ามาแล้วครับผม ก็ทางใต้ดินมีคนเปิดแล้วนะ แล้วได้ thermo มาด้วยครับผม thermo นี่ราคาค่อนข้างจะสูงครับ วิ่งมาดักรอคนเปิดเซฟครับผม ไม่รู้ว่าจะลงมาหรือเปล่านะ เซฟในแดนมืดนี่ drop ค่อนข้างจะดีเลยครับ วิ่งขึ้นไปเปิดเซฟข้างบนต่อเลยครับผม เหมือนว่าจะยิงกับบอทไม่พักเลยครับผม ยังยิงกับบอทไม่พักเลยนะ ใช้เวลานี้จัดของนิดนึงครับ หยิบมานี่ไม่ได้ดูอะไรเลยนะ มาดักรอคนจุดเดิมครับผม เป็นจุดที่ดีที่สุดละที่ผมเลือกมา วิ่งเข้าไปในห้องแล้วครับผม รอจังหวะฟ้าผ่าครับ แหมคนนี้นี่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับผม ต้องเปลี่ยนทุกอย่างแล้วครับ เหมือนว่าตี้ข้างนอกจะกลับอีกแล้วครับผม แต่ว่าข้างในนี่ยังเดือดกันอยู่เลยนะ แหมปืนนี้นี่ติดของแบบอย่างกาสกอร์เปียนครับผม ดูแล้วนึกถึงสกอร์เปียนเลยนะ
Want to know what happened to trespassers? ¿Quién es el pendejo que se atreve?
แหมคนนั้นนี่อยู่ๆก็ยืนดูกันเฉยเลยนะ บางทีเขาอาจจะคิดว่าเป็นแค่บอทก็ได้นะครับ ทั้งสองคนนี้นี่ของไม่ค่อยมีอะไรเลยครับผม ต้องเรียกว่าไม่มีอะไรเลยมากกว่าครับ เกมนี้นี่ต้องถึงเวลากลับกันแล้วผม เกมนี้ได้มาสี่คิวแล้วก็ได้มาเก้าแสนครับผม ได้เทอร์โมมานะ ถือว่าดีใช้ได้เลยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปสักพักครับผม